แตกกษัตริย์สามเอ็กแตกไอ้เหี้ย โอ้ มานะครับเราก็มาหนึ่งหนึ่งเล่นๆกันก่อนนะชิวๆอย่าไปซีเรียสเซตร้อยห้าสิบแต่ก็มีราคาอยู่นะครับ อ้าวโอ้ผมไม่ได้ชักแม็กโอ้เมียมาตายแล้ว เพิ่งเปลี่ยนโปรเลยนะครับเพิ่งเปลี่ยนตะกี้เลยนะก็มาเล่นชิวๆก่อน แตก ไม่รู้ว่าจะมีคนมาเพิ่มหรือเปล่านะครับ ร้อยสิบก็มีราคานะตอนนี้เซตสามร้อยน่าจะอยู่ที่ ห้าสิบบาทนะครับจะเปลี่ยนโปรใหม่นะร้อยสิบน่าจะอยู่ที่สามสิบหรือยี่สิบห้านี่แหละนะ ผมไม่แน่ใจเพราะมันเอาไป craft เซต craft ได้นะครับนี่ เพิ่งเปลี่ยนโปรเลย ที่ผมอัดไปแล้วคลิปดำนะครับทุกคนผมยิงเห็นไหมได้มาหนึ่งคิวโอ้แต่ตอนนี้ผมต้องเล่นเซตนี้นะเพราะผมไม่มีสามร้อยนะครับ โอ้เขาเพิ่งปั๊มยาเองว่ะทำไมเขาถึกกันจังวะแบบนี้ เดี๋ยวผมยิงไม่โดน โอ้ ก็ปล่อยยาวๆเลยนะครับเพราะว่าผมลืมอัดนะมันก็จะนานๆหน่อย อืมตายสามร้อย ถือว่าเอาเปรียบได้อยู่ <laughs> ถ้าไม่เอาเปรียบนี่น่าจะแพ้นะครับ นะผมมีสามร้อยใส่แล้วตอนนี้ตอนแรกไม่มีนะ โอ้โห เซตโหดซะด้วยไม่ไหวนะผมมีแค่ เอส เอส นะครับเซตนี้คงไม่สู้ ไม่สู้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  ไม่สู้ไม่สู้ไม่สู้ โอเค รอรอนิดนึงรออีกนิดนึงเผื่อมีคนลง ถ้ามันมีคนยัดผมก็เล่นต่อนะครับแต่ถ้าไม่มีเดี๋ยวผมตัดไปนะ ดูก่อนนะ ผมว่าตัดเลยดีกว่าจบๆไปเราได้อีกเซิร์ฟหนึ่งละ ก็หาค่อนข้างนานอยู่นะก็ไม่นานมากหรอก ไม่รู้ว่าเราจะไหวหรือเปล่านะครับ หวังว่าจะนะ เราไม่ได้เอาเปรียบละ เอ้า <laughs> มันตายง่ายจังอ่ะโอ้มันเลยคลิปมันจะยาวไหมเนี่ยมัน <laughs> ตัวเราไม่ถึงวิเอ้ยตัวเราไม่ถึงนาทีเลยแต่ละคน อันนี้ก็เซตละห้าสิบบาทนะครับเซตสามร้อยเนี่ยก็มีราคาค่อนข้างมีอยู่นะเพราะว่ามันเพิ่ง เปลี่ยนโปรมานะครับ เฮ้ยเขาน่าจะปั๊มยาไม่ติดนะดูจากทรงละ เออนำมาแก้หน่อยมาแก้หน่อยเขาอาจจะพลาดนะเมื่อกี้พลาดพลาดชัวร์เลย นะ ยังไงก็พลาด ตึ๊บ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  แต่มันดูเปราะจังวะแล้วเขายิงเราไม่โดนมั้ง มาเพื่อนรัก มาเลย โอ้ยวัดสุดอยู่ ผมไม่ตุดแล้วนะเพราะผมได้เซตมาแล้วผมจะวัดสุดให้นะครับแต่ละเซต โอเคกูล้อเล่นล้อเล่น <laughs> ไม่วัดสุดแล้วไอ้เหี้ย ปล่อยไปตามเวรตามกรรมแล้วกัน โอ้ยยิงไม่โดนเลยเนี่ย ไม่โดนยิงไม่โดน โอเค ได้อีกเซตหนึ่ง หรือว่าแจ่มว้าวแจ่มว้าว ลงคลิปชัวร์เลย ไม่ลงไม่ได้นะครับเพราะว่าผมมาทำคลิปนะ อ่ามาประเคนอีกแล้ว ต้องดิสหาเซิร์ฟเรื่อยๆนะครับเพราะว่าช่วงนี้มันมันเกือบเกือบจะเลิกเรียนนะ คนมันก็ คนมันก็แบบ อ่ากำลังมานะครับยังไม่ได้เยอะมากแต่ถ้าเลิกเรียนปุ๊บอะ คนเต็มอะ เอ้ยนี่ไม่โดนเลยมันแต่พูดมา มาเลิกพูดละเอาจริงละ มาขออนุญาตแบบวัดสุดเอาจริง มาเลย โอเค วัดสุดเอาจริง ได้มาอีกเซต ผมว่าน่าจะไม่มีคนลงแล้วแหละ เดี๋ยวอยากอยากเล่นโซนให้ดูนะครับไม่ใช่มีแต่หนึ่งหนึ่งนะมันไม่ มันก็สนุกแหละแต่มันก็ ไม่สนุกเท่าลูกเอ่อลูกโซนโซนเท่าโซนนะ เดี๋ยวผมไปโซนให้ดูละกันนะถ้าไม่มีคนมาแล้วนะครับไป
ก่อนที่จะไป safe zone นะครับผมก็มาหนึ่งหนึ่งสาม เอส ก่อนนะแต่ผมไม่ได้พูดในคลิปนะครับผมเพราะว่าอยู่ดีก็มีคนลงมาแล้วเขาก็ได้หนึ่งหนึ่งพอดีเลยนะครับประมาณนี้นะก็จะได้ไม่งงกันครับผมมาอธิบายก่อนนะครับไปดูกัน
นายนายอย่าตั้งโล่แล้วก็ฉลับออกมายิงได้ไหม โอเคโอเค ปิดมาแล้วนึง แตกกษัตริย์สามเอ็กแตกไอ้เหี้ย เฮ้ยได้สักทีผมบวกกันเกือบครึ่งชั่วโมงอ่ะอยากให้ดูคลิปมากเลย โอ้ยไอ้สัตว์สี่ร้อยกว่าบาทเกือบห้าร้อย โอ้ นะครับเอา
สั่งแล้วรวมก่อน
เรามาเล่น สาม เอส Safe Zone ให้ดูคร่าวๆนะ ให้ดูสักห้านาที
หนึ่งรวมก่อน
มา
โหลพี่รวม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 ดิ
มาดิ มาดิมาดิ
หนึ่ง
โอ้โหแต่โคตรแตกเลยเนี่ยดูคนดิ
รวมดิ พี่รวมรวมรวมไอ้แบงค์
คนอย่างเยอะ ผมเล่นกับคนในดิสนะครับตอนนี้
มามามาไอสัตว์จิตไม่เงี้ย
ไม่งั้นคนเดียวไม่ไหวนะ
นับนะหนึ่งสองขึ้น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 กลางขึ้นกลางขึ้นกลางออกไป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 
ไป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 
โถมโถมโถม
ไปนะครับผมเล่นเป็น
แต่มึงอยู่มึงอยู่
สามเอส ใหม่นะ
ไปไปไปโถมเลยไอ้โต
กูโดนใครยิงไว้สัตว์
ไอ้โตยิงไอ้โตยิงรวมแล้วรวมสี่รวมสี่
ไปไหนสัตว์ ชั้นไหนชั้นไหนชั้นไหน
รวมสี่
ไหนไม่ดัง
มากูมากูขึ้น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 
เยอะคนนัว
เลยตามขึ้นเลยตามขึ้นเลยตาม
ไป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 
สูแต่สูแต่สูแต่
แตกสามร้อย
เฮ้ยมันเอาเพื่อนมาเพื่อน
ไหนชั้นอะไร
แก
มืดไอสัตว์
มันหนึ่งฟันมั่วหมดอะตอนเนี้ย
ทำร่วงกันร่วงกันร่วง
เจอแล้วเจอเจอตัวหนึ่งละ
โอ้โหนัว
แตกไอ้สัตว์อะไรแตกไม่รู้
นัวนัวไอสัตว์ไอตัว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 มืดมากไอตัวไอตัวทุกเม็ดเลยพี่แชมป์ไม่พลาดเลยไอตัว
โอ้โห โอ้โห โอ้ยเหี้ย ไอ้ตู่เหรอ
ไอตัวไอควาย
ผมว่าผมไม่ต้องเล่นปืนแล้วมั้งครับทุกคน
ไอตัวไอตัว
ผมหาก่อนนะตอนนี้มันนัวมาก หาก่อน กันคุยเลยเนี่ยงงไปหมดเลยเนี่ย
โอ้แม่งทำนี่กูหมด
โอ้อันนี้เพื่อนกันอย่ายิงเพื่อนกัน
แซมอยู่ไหนแซมอยู่ไหนแซมอยู่ไหนอยู่ไหน
สามสาม
มามามาคือเรียนที่เรียนที่ไหนอยู่ไหน
สามเนี่ย นี่นี่นี่
ปะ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 นี่นี่คนนี้คนนี้คนนี้
มันอยู่ตัวไหนวะมันเอาตัวไหนวะ ไอ้เนี่ยเจอแล้วเจอแล้วไอ้เหี้ยตัวยังเด่นเลยตัวเนี้ย
คนนี้
ผมว่าผมไม่ต้องเล่นปืนแล้วนะทุกคน น่าจะต้องเล่นมีดเอา
พูดที่ไหนนี่
ไอ้ตู่ป่ะไอ้ตู่ไอ้สามร้อยแตก
สามร้อยแตกสามร้อยแตก
ไอ้ตู้ไอ้ตู้ไอ้ตู้ตู้
เฮ้ยโลบักโลบัก
แตก
โถมโถม สี่ห้าน้องไปดักแค่ห้าดัก
มามาไปก่อน
อยู่กับพี่แบงค์ตลอดเวลาเลยเนี่ยผมยังไม่ถอยจากดากเลยแบงค์เลย
อะไรแตกไม่รู้เก้าสิบ
โอ้
เฮ้ยคาริกิคาริกิ
อะไร
นี่นี่นี่
ปืนม่วงเนี่ยปืนม่วงเนี่ย
ไอ้คาริกิป่ะคาริกิดิ
คาริกิยิงลูกฟันอยู่ฟันอยู่ฟันอยู่
ไอ้เนี่ย
อยู่ไหนวะ
เฮ้ยเกือบแตกกูเกือบแตกไอ้สัส
ดัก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 กลางดักดักกลางคาริกิขึ้นกลางคาริกิ
นาฬิกานาฬิกา
ผมผมเนี่ยเนี่ยตัวเชี่ยเนี่ยตัวเชี่ยเนี่ยเสีย
อันนี้ขีดสีแดงใช่ปะ
เออเนี่ยเนี่ยน่าจะใช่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 ปะ
เย็กนี่
ใช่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  โอ้ไม่ตายเหี้ย
ไปเลย
เปลี่ยนโลกก่อนเปลี่ยนโลกแบบ
เฮ้ยมันตามด่าไว้แม่แล้วแล้ว
อะไร
เอา ฟังกูฟังกู
ชั้นสองชั้นสอง
รอคาริกิ
เฮ้ยเอ้ยชั้นสองชั้นสองกูโดน
ชั้นสอง
สอง
เช็คตัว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 
สอง สองสองสอง
เอาดีดิ กูฟันอยู่
สอง
ไปกันไป เนี่ยคาริกิเนี่ย
พี่พี่กูโดนชั้นสองพี่
หลังหลัง คาริกิต่อ
กูล่วงกูล่วงกูล่วง
ให้หน่อยชั้นสองกูจะตายกูจะตายจริงกูจะตายจริงกูตายแน่
ไอ้เด็กแตกแน่
ไปแน่
กลัวกลัวธนู
อ๋อ
โอ้ใช่ปะ
โอ้มันนัวเกิน เฮ้ยกูติดโล่อะไรไม่รู้ โอ้ เป็นเซิร์ฟที่โคตรนัวโคตรโคตร
เซฟมาเซฟเซฟมานี่เซฟ
อ่ะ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 สองแดงไปสองแดง
มัน
เอามานี่มานี่
ไม่ใช่กูพี่
เซฟนี่เซฟเซฟนี่เซฟมานี่นี่
ชั้นสองลายแดงใช่ปะ
ดัก
สองลายแดงสองลายแดงวิ่งอยู่
มาวะ
กูไม่ได้เล่นปืนเลยนะกูเล่นแต่มีดนะ
เออ
รอรอเลยรอเลยรอเลยรอตัวหลุดรอตัวหลุดรอตัวหลุด
อยู่อยู่สามลายแดงแล้วมึงอยู่ไหนกันนะ
สองสองสองแดง
สองสองสอง
สองลายแดง
สามแดงเหมือนกัน
เดี๋ยวจะขึ้นพร้อมกันเลยเอาไหม
มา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 ขึ้นเลย
อุตส่าห์เล่นเมาส์ช้าแล้วนะเนี่ย
เออมาดิ
เนี่ย กูไม่ได้เล่นปืนเลยสัตว์
โอ้ยดักมาดัก
เห็นตู้เห็นตู้เห็นตู้วะเห็นตู้วะ
อุ้ยมันดักมันดักมันดัก
เฮ้ย
เลือกตัวเดียวได้ไหมพี่ผมเลือกไม่ถูกเลย
แซมแซม
เหมือนกัน
ผมไม่รู้ตัว
แซมแซม
เหมือนกัน
ว่าตัวไหน
ของตี้ตี้เพิ่มหนึ่งคนตี้
แซมมานี่ แซมแซมมานี่แซม แซม
หายหมดแล้วเนี่ย
ไอ้แซมไอ้แซมไอ้แซมฟังกูมึงขึ้นได้แดงด้วยเหรอกู
ฮะ
อย่าอย่าอย่าเดี๋ยวไม่ดักเดี๋ยวไม่ดักตายนะไม่เอาไม่เอาไม่ดักตาย
แซมมา
เอ้ยผมว่า
อย่า
โอ้ไม่อะไรเล่นเล่นไปเถอะนะ
หมด
ตี้ตี้เพิ่มหนึ่งคนที่ยิงเปล่าตี้อะไรใครก็ได้เออมาขึ้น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 
เล่นไปไหนไปไหน นำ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  โหอย่างนัวเป็นเซิร์ฟที่นัวจัดอย่าอย่าฟันกูอุ้ย เก้าสิบเก้าสิบ
มามามา
ให้เพื่อนเราตายทีละตัวเลยพี่อาร์ต
เออจริง
ฟังกูนับหนึ่งถึงสามแล้วถ่วมนะหนึ่งสองสามยังไม่ถ่วมพูดเล่น
อ่ะ เอ้าเอ้า
ขึ้นใหม่ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้น
เอ้าแซม
เอ้า
เลยขึ้นเลย ขึ้น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูจะเตะเฮ้ย
อืม
โอ้มันเยอะเกินขึ้นไม่ได้
มันเยอะ
โอ้โหกูเตอร์ยืนกับแคมป์ไม่ควาย
เฮ้ยอย่าด่าอย่าด่า เอาไงดีวะ
อย่าอย่าได้อย่าได้โอ้ยโอเต้ใจเย็นน้องชาย
โอ้เอาเอาเป็นประมาณนี้แล้วกันทุกคนมันก็นัวๆประมาณนี้นะครับก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์นะครับไม่จะมีคลิปอะไรต่อไปนะเดี๋ยวผมไปเล่นนอกรอบก่อนเพราะอาชีพมันแหลกนะบ๊ายบายนะครับ
ไอ้ตู้เห็นตู้เห็นตู้ไว้ตู้ไว้ตู้ไป